สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ เอ๊ะยังไง พีชานนท์รีแอคแบบนี้หรือแพทณปภาท้องแล้ว หลังก่อนหน้านี้ แพทณปภาและพีชานนท์ออกมาอัปเดต เรื่องการเตรียมตัวตั้งท้องลูกคนที่สอง หลังจากที่ฝ่ายชายอยากมีมานานมากอีกทั้ง น้องเรซซิ่ง ลูกชายคนแรกก็อยากมีน้องเช่นกัน โดยแพทได้เผยว่า ปีหน้าจะลองตั้งครรภ์อีกสักรอบ เพื่อเป็นของขวัญให้เขา หลังจากที่โดนบิ้วมาประมาณหนึ่งปี ตอนนี้คิดว่าตัวเองโอเค แล้วด้วยร่างกายอายุจริงๆพีชานนท์ไม่ได้กดดันแต่ความน่ารักของเขา และความที่เราเข้าใจเขาเยอะขึ้น ถ้ามีโอกาสสักครั้ง เขาคงอยากจะมีลูก ล่าสุด แพทอัปเดตภาพใหม่เป็นภาพที่หนุ่มพีเอามือจับที่หน้าท้อง และมีน้องเรซซิ่ง ลูกชายแสดงท่าทางดีอกดีใจอยู่ข้างๆ เล่นเอาใครต่อใครยิงคำถามกันใหญ่ว่า มีข่าวดีเรื่องเบบีหรือเปล่า งานนี้จะใช่ไม่ใช่ เอาเป็นว่าคงต้องรอสาวแพทออกมาเคลียร์ด้วยปากตัวเองกันอีกที